สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาทำน้ำพริกหนุ่มในแบบฉบับแม่แอนนะคะ ส่วนประกอบก็มีพริกหนุ่มนะ มีหอมมีกระเทียมแล้วก็มีพริกชี้ฟ้านะคะ ให้มันเผ็ดนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปบรอยหรือไปย่างไฟบนตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะให้มันเกรียมมาประมาณนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปลอกเปลือกออกนะคะ ลอกเปลือกออกมาก็หน้าตาประมาณนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยดูสิสวยงาม เราก็เอาไปโขลกในครกเลยนะคะ โขลกให้หัวสั่นเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนที่เราโขลกเราก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ มันจะได้ตำได้สะดวกนะคะ โขลกๆไปหน้าตาได้มาอย่างนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแอนก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาสุดโปรดของแอนก็คือน้ำปลา ปลาหมึกนะคะ ถ้าเกิดใครจะปรุงรสเพิ่มด้วยผงชูรสรสดีหรือว่าน้ำปลาร้าก็จัดไปนะคะ แต่แอนนี่คือจะใส่แค่นี้นะคะ นี่ออกมานี่เลย ถ้าในวันหลังเนี่ยอยากจะใส่ปลาร้าก็ใส่ได้ค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยมีกินกับย่างน่องไก่นะคะทุกคน แล้วก็ผักลวกค่ะ แล้วก็มีแคบหมูนะ แต่ว่าแคบหมูเนี่ยก็จะไม่มีติดมันนะ นึกถึงเมืองไทยมากเลย ถ้ามีติดมันจะอร่อยมากเลยค่ะทุกคน พร้อมทานนะคะ รสชาติพอดี นี่ แล้วก็กินกับผักนะคะ ขอตัวไปทานก่อนนะทุกคน เอาไปทำกินกันนะคะ